อ่าตอนนี้น้องโมโนกำลังทำอะไรครับ
ทำกับข้าวอยู่
ทำอะไรเมนูวันนี้
ข้าวผัด
ข้าวผัดนะครับ โอ้โห เดี๋ยวแม่หลีไฟหน่อย <laughs> เดี๋ยวมันจะไหม้เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ขอแป๊บหนึ่ง มันจะไหม้แล้วเนี่ยเห็นไหมมันมีสีน้ำตาลละ ข้าวผัดน้องโมโนใส่อะไรบ้างครับ
ใส่ข้าวใส่ข้าวโพดอ่อนด้วยใส่ไข่
แต่ตอนนี้ใส่ข้าวแล้วอ่ะคนเลยใส่ซอสแล้วด้วยเนาะ อ่ะ ตอนนี้ได้แล้วนะครับอ่าน้องโมโนจะเอาใส่จานแล้วนะ
ข้าวผัดน้องมโนเสร็จแล้วครับ
ยิ้มหวานหน่อย อ่ะ